เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง สามสิบห้า บาท เล่นไปด้วยเติมไปด้วยได้ เร็วสุด ห้า นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา สี่ ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาวิ่งหนีหนูในเขาวงกตชีสกันนะครับอ่านี่นี่คือเขาวงกตชีสนะนี่แล้วเราก็ต้องหาชีสให้ครบเก้าชิ้นนะครับผมอ่ะนี่ใช่เราต้องหาให้ครบเก้าชิ้นนะครับ ถึงเราจะผ่านไอเขาวงกตไอวิปลาสนี้ไปได้นะครับผมโอเคนะ โอเคเฮ้ยคลิกเพื่อเปิดเหรอยังไม่เห็นเปิดให้เราเลยโอเคช่างมันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะเราต้องหาเมื่อกี้หูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นหนูไหมทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นี่แหละมันจะไล่เราในเขาวงกตหนูนะครับผมแต่เพื่อนมันล่ออยู่เพื่อนมันล่อให้เราอยู่แต่เรายังไปไม่ได้อ่ะอ๋อเราต้องคิดจนก่อนเราจะเปิดได้โอเคผมก็งงโอเคนี่คืออ๋อโอเคโอเพนละโอ้เหมือนว่ามันต้องหากุญแจด้วยว่ะโอเคแต่ตอนนี้เราหาชีสให้ครบก่อนละกันนะครับชีสอุ้ยทางนี้อุ้ยทางนี้ไปไม่ได้ทำไมอ่ะทางนี้ไปไม่ได้แฮะโอเคไม่เป็นไรเราไปทางอื่นนะครับโอเคเฮ้ยเฮ้ยแล้วในเขาวงกตนี้มีเราอยู่คนเดียวเหรอผมหาไม่เจอเลยคนอื่นอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีช่องแคบอ่ะเฮ้ยเจอสวยโอ้ first cheese จะบ้าชีสชิ้นแรกครับโอ้โหใช้ทั้งหมดเก้าชีสเพิ่งเจออันแรกโอเคไม่เป็นไรผมว่าเราน่าจะหาเจออยู่เราแบบว่านักหาโนหนึ่งอยู่แล้วคือสายตาแบบสายตาแบบนึกว่าแบบว่าถ้าถ้าเปรียบเป็นสัตว์ก็เหยี่ยวอะนะครับโอ้ยหายากจังงงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยนี่อ่ะทางเดิมนี่หว่าอ๋ออ๋ออ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ว้ายมันมามันตาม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 อุ้ยอุ้ยว้ายมันมามันมามันมาเอ้ยทางตันทางตันโถเอ้ยทางตันนะครับจบเลยผมจะไปทางนี้บ้างผมจะลองไปทางนี้นะครับเออเอาหนูมันเพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้ <laughs> หนูคือคือหนูเพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้เลยผมจะตามทางหนูดีไปไหมวะดีไปไหมวะดีไหมไปเอ้ยช่างมันเถอะนะครับชีสก็หายากพูดก็พูดไม่รู้เรื่องนะตอนเนี้ยสงสัยอยู่ในไออันนี้เยอะเกินไงโอเคเจอละสองโอเคสองแล้วครับโอเคเหมือนตายแล้วมันไม่ reset ใหม่ด้วยโคตรดีถือว่าเยี่ยมเลยตอนนี้เรามีสองแล้วครับขาดอีกเจ็ด สองเนี่ยสองอ๋อพอสองปุ๊บประตูนี้จะเปิดโอเค อ้าว เฮ้ยเมื่อกี้เจอเพื่อนโอเคแสดงว่าในนี้ไม่ได้มีเราอยู่แค่คนเดียวแต่เหมือนว่าเราต้องน่าจะต้องหาพวกกุญแจด้วยรู้สึกว่าน่าจะต้องเอากุญแจมาไขนะคะพอไขเสร็จผมว่าน่าจะมีชีสอยู่ข้างในเป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้นะทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้อยู่แต่ตรงนี้ผมงงมากว่าทำไมมันไปไม่ได้ เนี่ยมันมีชีสอยู่อันนึงอ่ะ มันไปไม่ได้มา ว้ายมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอย่าทำผมพี่ชายพี่ชายค่อยๆคุยค่อยๆคุยกัน อ๋อมันมาไม่ได้มันทะลุช่องแคบไม่ได้โอเคสวยเลย โอเควิ่งตรงไป ตรงแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอ้โหหนีไม่พ้นเลยว่ะโอเคเข้า safe zone ก่อนครับ สวยโอเคเยี่ยม โอเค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 ประตูนี้เปิดครับ พวกกุญแจนี่เราจะหาจากไหนอ่ะ โอเคผมจะลองไปขวาสุดก่อนนะ ฮะ เอ๊ ยังไงวะเฮ้ยผมว่าทางมันก็มีแค่นี้นะ <laughs> ทางมันก็มีแค่นี้อะ เป็นไม่ได้ไงที่เราจะหาไม่เจอ อ่านี่ไงเจอแล้วชิ้นที่สามสวยโอเคครับ ลองวิ่งทางซ้ายมั่งปึ๊บ โอเคทางเดิม ทางนี้ล่ะว้ายเพื่อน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 มันตามมา เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนมันตามมา เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยทะลุช่องคลอดเอ้ยไม่ใช่ช่องคลอด <laughs> ช่องแคบไม่ใช่ช่องคลอดช่องแคบนะครับผม <laughs> ทะลุช่องคลอดทะลุเลยเดี๋ยว หนูอยู่นี่หนูมันไปแล้วโอเคสวย สามชิ้นอีกสามชิ้นอีกสามชิ้นเอ้ยไม่ใช่อีกสามชิ้นอีกกี่ชิ้นวะเฮ้ยสวย หวานเจี๊ยบดิแบบเนี้ย เฮ้ยใต้กุญแจสีเขียวมาครับ เฮ้ยเหมือนไต่ขึ้นได้เฮ้ยทางอะไรอ่ะ เฮ้ยทางอะไรวะ เฮ้ยมีชีสว่ะ เฮ้ยมีชีสสวย สวยได้ห้าชีสแล้วครับผมเหลืออีกสี่นะครับ โอเคเฮ้ยได้อยู่ว่ะเฮ้ยตอนนี้ได้กุญแจมาด้วยนะครับ เฮ้ยนี่โหยคือเหมือนว่าเราต้องกระโดดว่ะ อ่ะจึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตก ตก ตกตกเฉยโอเคตอนนี้ได้กุญแจมาแล้วไขเลย อ๋อโอเคเฮ้ย ประตูแห่งแสงสว่าง ชึบ เฮ้ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย Guess the อะไรว่า digit code เหมือนว่าเขาให้เราเดาเออไอพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าเออ digit code ไม่รู้ว่ามันต้องเออ ใช้กดอะไรอ่ะ อ่ะลองเออสองสี่แปดสามมาสองสี่ แปดสาม อ่ะสองอ่ะสองอ่ะสามแปดสี่สองอ่ะสาม สามแปดสี่สองอ่ะชึบ ถูกไหมอ่ะถูกโอเคสวยครับผมตอนนี้ถูกด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยเหมือนเจอชีสไม่ใช่ชีสโคมไฟ เฮ้ยตอนนั้นไงชีสไม่ใช่ชีสโคมไฟ เห็นทุกอย่างหลอนเป็นชีสหมดแล้วตอนเนี้ย ค่อยๆเดินว่ะ อุ้ยอะไรวะ อุ้ยตกใจหมดไอ้นี่โอ้โห เฮ้ยเหมือนมีบันได เฮ้ยหมอเราสามารถปีนได้ปะเฮ้ยผมจะลองปีนขึ้นไปดูก่อนนะ อือข้างบนมันจะมีอะไร เฮ้ยเอาดี ข้างบนมันจะเจอกับ ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย คือเราจะทำเพื่อ <laughs> คือทำเพื่ออะไรอยากรู้จริงๆนะ โอเคช่างมันเถอะนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรวะ มันมีชีสมีกุญแจด้วยครับ สวยดีครับแบบเนี้ย เหมือนจะเจอชีสชิ้นที่หกแล้วครับ อ้าว เฮ้ยแต่เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเจอไอ้นี่นะอุ้ยโดดโดดยังไงวะ ถึงป่ะนาย ถึงป่ะ อ๋อเขาบอกให้เราไปก่อนวะ เอ้ยไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงอย่างรั่ว ว้ายหนูมา เข้า safe zone ก่อนโอเคตอนนี้ไอ้ทางที่ไปเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะเจอไอ้กุญแจสีแดงด้วยนะ โอเคผมว่าเราจะต้องเออหาทางไปตรงนั้นอีกรอบนึงเพื่อที่เราจะเอากุญแจสีแดงนะครับ โอเค open ละไปปืน ขวาไป ขวาไปครับขวาไปครับ ตรงมา โอเคมันไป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 ทางนู้นมันไปทางนู้นมันไม่ตามมาไม่ตามมา โอเคตอนนี้เราต้องหาประตูสีเขียวก่อน ประตูสีเขียวมันจะเอ่อไปต่อตรงประตูนั่นแหละนะครับ ไปไปมามามาทุกคนไม่ว่าจะ วิ่งหนีอะไรกันอ่ะอ๋อตกใจนึกว่าวิ่งหนีอะไรกันนะครับ โอเคสรุปก็คือไม่มีอะไร นะ นี่ทางตันว่ะโอ้นี่ไงโอเคเจอแล้วโอเคเสร็จแล้วเราเข้าไปตรงนี้ ชึบ ครับมา โอ้นี่ไงนี่แหละกุญแจที่ผมอยากได้สีแดง สวยได้มาแล้วกุญแจสีแดง แต่กุญแจสีแดงนี่แหละ มันจะไปยังไง อ๋อมันว่าเราต้องกระโดด obby กันว่ะไปชึบ obby อีบ๊อบโอ้ยอึบอ่ะปึ๊บโอ๊ย เอาใหม่ขออีกสักรอบนะจ๊ะเอาใหม่ชึบอ่ะชึบอ่ะชึบ ไม่มี shift lock เลยว่ะ โอเคสวย ติด ผมติดว่ะโอ้ขึ้นไม่ได้ละเอาใหม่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 ฮึบอ่ะชึบอ่ะชึบโอ้ยเอาบี้ง่ายๆผมตกได้ไงวะ นะ ชึบอ่าอ่าอ่าโอเคมันมันมี step เว้ยฮึบ ฮึบอ่าฮึบอ่าอ่าอ่า โอเคพี่ได้ชีส สวยได้ชิ้นที่เจ็ดว่ะ ชิ้นที่เจ็ดครับแล้วไงต่อประตูเปิดยัง อ้าวประตูยังไม่เปิด จะเปิดได้ไงอะ แต่ไม่รู้ได้ชีสชิ้นที่เก้ามาแล้วอะไอยชิ้นที่เจ็ดพูดผิดโอเคกลับกลับทางเดิมแล้วกันครับ เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันจะไปยังไงวะ ฮึบโอ้ไม่ถึงอะเห็นไหมมันจะไปยังไงวะ หรือว่าเราต้องหาประตูสีแดงก่อนเฮ้ยเป็นไม่ได้ ประตูสีแดงประตูสีแดง หวังว่าตายแล้วของยังไม่หายนะอุ้ยนี่ไงประตูสีแดงสวยเจอแล้วครับอุ้ยได้แผ่นไม้มาผมรู้แล้ว เราต้องเอาแผ่นไม้ไปเปิด เราต้องเอาไอ้นี่เราต้องไปไขประตูสีเขียวก่อน ประตูสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย กัปตันจะทำปิดเกมนี้ให้ดู โอเค ทางไหนวะคุ้นๆอยู่เหมือนแถวนี้แหละจำได้ แถวนี้จำได้จำได้จำได้ เริ่มเริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่อ่าเอ้ยกุญแจตรงนี้เฮ้ยแล้วถ้าปีนขึ้นไปเจออะไรวะ อ๋อ อันนี้ชีสที่เคยเจอแล้วใช่ไหม แล้วก็เนี่ย เราวางได้ปะ ได้ไหมอ่ะ ได้ปะ เนี่ยเราเราสามารถวางได้ไหมอ่ะ เฮ้ยแต่วางไม่ได้ว่ะหนูมันอยู่ตรงนั้น อ้ายหนูมา โอเคสวยของไม่ตกขายของเอ้ยของไม่นี่ว่ะของไม่เอกุญแจไม่หายแต่ไม้หาย โอ้โห ไม้หายจะบ้า ตอนแรกนึกว่าไอเทมจะไม่หายครับ อย่างน้อยหายแค่อันเดียวก็ดีละดีกว่าหายไปทั้งอันนะครับ เราต้องไปเอาแผ่นไม้มาใหม่แผ่นไม้มาใหม่ I need แผ่นไม้แผ่นไม้ แผ่นไม้ แผ่นไม้เออ เฮ้ยนี่ไขชื่อนี่แผ่นไม้โอเคได้แผ่นไม้มาแล้วครับ ตอนนี้เหลือประตูสีเขียว ผมว่าน่าจะซ้ายๆหน่อยนะที่ที่ผมจำได้อะประตูสีเขียวน่าจะซ้ายๆหน่อยเดี๋ยวเข้า safe zone แล้วก็ทะลุออกอีกทางหนึ่ง ใช่ไหมเนี่ยอ่าใช่ใช่ใช่ทางนี้เลยจำได้ เล่นเสียงคลิกมากไหม <laughs> เสียงอย่างดังอ่ะ โอเคทางนี้แหละครับผม ทางไหนวะ เฮ้ยตรงนี้ทางไหนอะ อะไรวะ complete the game to open the door อ๋อเราต้องเล่นเกมนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นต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 ิ้นก่อนโอเคเพราะฉะนั้นเฮ้ย อ๋อทางนี้เออทางนี้ใช่ใช่ใช่ผมจะไปทางนี้แหละแล้วจำได้อยู่น่าจะต้องเลี้ยว เลี้ยวขวา ว้ายเลี้ยวขวาไม่ได้แล้วมันมา มาทำไม อ้าทางตันทางตันทางอ้าว ตาย โอ้โห จะบ้า นี่เราต้องไปเอาไม้ก่อน เราต้องไปเอาไม้ก่อนเราต้องไปเอาไม้ก่อน ไม้น่าจะอยู่ขวาสุดโอเคผมผมจะพยายามจำทางนะโอเคไม้ขวาสุด ขวาสุดแล้วก็เดินมาอ่าใช่ว้าย เข้ามาไม่ได้สวยเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ ไปยัง จะไปแล้วแหละโอเคเสร็จแล้วทางซ้าย ซ้ายไม่แน่ใจว่าทางไหน แต่จำได้ว่าซ้ายแหละ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน วึบ จะต้องตรงไปว่ะ คือทุกคนถ้าผมจำทางไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะพอดีผมแบบความจำสั้นนะ โอเคนี่แหละใช่ อ้าว อ้าว อ่ะใช่นี่แหละใช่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 สวยนี่แหละครับโอเคเสร็จแล้วเราไปทางนี้ ปึ๊บใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับ เราจะเราก็จะมาโผล่เราจะเราก็จะมาวัดโผล่มาที่นี่ น่าจะต้องตรงนี้ป่ะไม่แน่ใจจำไม่ได้ปึ๊บอ่ะเสร็จแล้ว ใช่ไหมผมบางทีผมก็ลืมอ่ะ ทางนี้ปึ๊บ อ่านี่ไงใช่ตรงนี้แหละครับนี่ไงสวย เราจะสามารถได้กุญแจสีน้ำเงินมาคือตอนนี้เรามีกุญแจสามสี่แล้วนะแต่ตอนนี้หาประตูสีน้ำเงินครับเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ประตูสีน้ำเงิน ประตูสีน้ำเงิน ขอคิดอันนี้ก่อนปึ๊บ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 ประตูสีน้ำเงินครับ เฮ้ยเรามีแต่เรามีแววว่ะเฮ้ยว่าเราจะแบบว่าได้ครบนะครับ สีน้ำเงินอ่ะลองทางนี้บ้างนะ ถึงตายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเออว้าแต่ไม่อยากตายแต่ไม่อยากตายไม่อยากตายตายก็ได้ ตายก็ได้ <laughs> ตายก็ได้นะ โอเค รอบนี้เราเราลองจะไปซ้ายสุดบ้าง ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วไปขวาดีกว่า <laughs> ไม่ไปแล้วซ้ายไปขวาดีกว่า โอ้โหแล้วเขาจะให้คลิกทำไมเยอะแยะวะ คลิกแค่สิบทีก็พอละมะ เปิดเออมาละจ้า ตู้สีน้ำเงินพี่ชายเห็นประตูสีน้ำเงินไหมพี่แบบว่าชุดสีน้ำเงินพี่น่าจะรู้แหละว่า เออ เออนั่นแหละพี่น่าจะรู้ว่าแบบ สีน้ำเงินมันเอาเอามาจากไหนอะไรเงี้ย ประตูสีน้ำเงินเฮ้ย เฮ้ยจำได้แล้วประตูสีน้ำเงินเราต้องมาทะลุทะลุประตูสีเขียวป่ะ คุ้นๆว่ะ ใช่ไหมเฮ้ยเหมือนคุ้นๆนะ ใช่ปะ ไม่ใช่อันนี้อ่ะ เหมือนว่าต้องเดินกลับไปด้วย ใช่ไหม ผมลองคิด คิด คิดไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ย ใช่ปะ ฮะ ไม่ใช่ดิ มัน ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ไอ้กุญแจสีน้ำเงินอะ กุญแจสีน้ำเงิน อ๋อ ไอ้กุญแจสีน้ำเงิน ไอ้ตรงที่ปีนบันไดแน่เลยจำได้แล้ว ไอ้กุญแจสีน้ำเงิน ที่มันต้องไขอะนะ ที่เป็นประตูอะ น่าจะใช่ จำได้ ใช่ไหม ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ โอเค ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ละ ต้องหาบันได บันได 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 เอ่อ ว้าย ไม่เอาหนู จะเอาบันได จะไปหาบันไดไม่เอาหนู โอ้ย แล้วถ้าเจอทางตันไม่ทัน ไม่ตัน ไม่ตัน โอเค สวย โอเค หาบันไดครับ จะไม่ได้ว่าบันไดอยู่ทางไหนวะ บันได นี่ก็ไปไม่ได้ อันนี้อาจจะเป็นชีสชิ้นสุดท้ายก็ได้นะ อันเนี้ย มันมาแล้ว มาทำไม มาทำไมเข้า safe zone ก่อนนะครับ เปิด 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 เปิดให้ฉันเดี๋ยวนี้ เปิดให้ฉันเดี๋ยวนี้ โอเค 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 เฮ้ย ไอ้บันได บันได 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 อืม ว้าย ตกใจเบิด วะ อุ้ย ทางตันค่ะ เจอทางตันค่ะ เฮ้ย โอเค ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กัปตันด้วยนะครับ โดยการกดการคนละไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัปตันเพื่อที่การวิ่งหนีหนูนะครับ ขวาป่ะ ตรงนี้ไม่น่าใช่ คือหรือว่าต้องตามสายไปป่ะ อุ้ย เกือบ เกือบ เกือบแล้ว ว้าย ร้องเสียงหลง เมื่ <laughs> อกี้ โอ้ย หายากจังอ่ะ แสดงว่าทางซ้ายไม่ใช่แล้ว หนูก็ขยันมาจริงๆเลยเว้ย เออ ขยันมา พี่ขยันวิ่งผมก็ขยันหนีนะ เอา อ่า มา เอาลองวิ่งตรงนี้ดู เอาทางนี้วิ่งทางเดิมไม่ใช่ เอาซ้าย สายอันนี้มันจะ เอ๊ะ อ่ะทะลุ อ่ะผมแต่ผมลองตามสายมานะ เฮ้ยใช่ปะ เฮ้ยใช่ปะ ไม่ใช่อันนี้มันประตู บันไดอะ เอ้ย บันได ผมลองวิ่งเอ่อมาตาม อะไรแวบๆวะ อะไรแวบๆวะเมื่อกี้ อะไรแวบๆอะ <laughs> อะไรแวบๆเมื่อกี้ เออ โอเคเราลองตามคุณเจคุณเจประตูตัวนี้มันเปิดได้แล้วว่ะ ไอคนที่ชื่อเจอ่ะมันเปิดประตูได้แล้วอ่ะตัวยังเปิดไม่ได้เลย เข้ามาแอบก่อนเข้ามาแอบก่อน หนูมันอยู่ข้างนอกไงไม่ใช่อะไรว้าย <coughs> เราจะหาเจอกี่โมงเนาะบันได บันได มาทำไมอ่ะ <laughs> ตายอีกแล้ว โอ้ย เพื่อนวิ่งหนีอะไรมา ไม่รู้ละ วิ่งซ้ายอ่ะซ้ายย้อนกลับหลัง หลังมาตรง อย่าตามมานะ โอ้ยนี่ไงสวยเจอแล้วครับ เจอแล้วนี่ละทางนี้ละจำได้ ใช่ไหมใช่โอเค เฮ้ยความโอเค โอเคเสร็จแล้วเราก็ได้ชีสมาครับ เฮ้ยมีจับเวลาด้วยเดี๋ยว อ๋อนึกออกแล้ว ต้องตามสายสายไปต้องตามสายจำได้จำได้แล้ว มันมีทางอยู่มันจะเป็นประตูแล้วมันก็จะเปิดไว้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตามสายไปตามสายไป นี่ไงชีส โอเคครบแล้วประตูเปิดแล้วครับ ตอนนี้ต้องหาทางไปประตูครับ จำได้น่าจะต้องซ้าย ซ้ายแล้วก็ตรงแต่ขอแอบแป๊บ จำได้อยู่เฮ้ยทุกคนตอนนี้ ชีสเราครบแล้วหาทางประตู อย่างเดียว ว้าย มาทำไม มาทำไม โอ้ยพี่ชายเอ้ยพี่ชายใจเย็นนะครับค่อยๆคุยกันนะครับมีอะไรค่อยๆค่อยๆคุยกันนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่รอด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 ประตูเปิดแล้ว ชีตครบ เข้า safe zone ก่อนเข้า safe zone ก่อนเข้าไปตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลัก เอ่อประตูจำได้ว่าต้องต้องเอ่อ เออเอาจริงๆก็จำไม่ได้แหละทำทำจำได้ไปงั้นแหละ เอ่อตรงไหนวะ ทุกคนช่วยคิดช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย เอ่อ ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะขอขอคิดสักครู่ เอ่อ เท่าที่กัปตันเท่าที่เท่าที่ผมคำนวณมา เป็นแรงนิวตันกดที่สามสิบแปดวรรคที่สิบสองมันได้กล่าวไว้ว่า กะเพราไข่ดาวอร่อยมากไม่เกี่ยวคือไม่เกี่ยวอยากพูดเฉยๆ โอเค ผมคิดว่านะ อันนี้เสร็จใช่เสร็จแล้วซ้ายซ้ายเสร็จตรงเลย <coughs> เอาไม่ตรงก็ได้ขวาหน่อย อ่ะ อ่ะอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่ได้ไม่ได้อยากเจอหนูอยากเจอทางออก เฮ้ยหรือหนูมันจะพาเราไปเจอทางออกเปล่าเออเฮ้ยขอบคุณมากนะเจ้าหนู ตามมาไม่ได้วายวายตามมาไม่ได้แย่จังเลยอ่ะ ตามมาไม่ได้หรอ เตงเตงตามมาไม่ได้หรอ นี่แหละสวย เย้ เย้สวยผมชนะแล้วคุณดู สวย this is the end สวย รอดแล้วป่ะ you complete the game เย้ โอเคคุณหนีออกไปได้แล้วโอเค ผมสามารถออกไปจาก อ้าว ยังไม่จบว่ะคนดู ยังไม่จบ คุยเหมือนโอ้ เราออกมาจากไอ้อันนี้นะ โอเคเหมือนว่าเราออกมาจากไอ้เขาวงกตได้แล้วนะครับออกมาตามทางนะตอนนี้เราเดิน <gasps> พี่ <laughs> โอ้โห โดนไล่คนดู โอ้โหหนูมันดักอยู่โอ้เอ้ยโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย